โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน มันดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปี ยังไหลหลากมาเมื่อน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมาข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตานทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกินนี่เส้นนี่รุงตุงนัง โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไป กลับใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา
ผมจะให้ท่านผู้การได้พูดคุยนะครับเชิญครับ
ก็เรียนท่านนายกอบตชัยบุรีท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ของของผมนะครับผมพลเรือโทธราธรทุกิสุวรรณผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านนะครับทางเจ้าภาพที่ได้กรุณามีจิตเมตตาเป็นอย่างมากทีเดียวที่ได้จัดอาหารมื้อนี้เนี่ยผมเองก็ประทับใจแล้วก็เห็นว่าทางผู้ใหญ่บ้านทุกท่านเนี่ยจัดข้าวหม้อแกงหม้ออาจจะมากกว่านั้นอีกนะครับแล้วก็อาหารบริบูรณ์นะครับก็วันนี้ผู้การดีใจว่า บริเวณพื้นที่ณแห่งนี้นะครับผู้การได้ไปเห็นสภาพพื้นที่ที่ คุณแม่ นะครับแล้วก็คุณตาคุณยายเนี่ยเกิดที่นี่ก็ได้เจอแล้วเพราะสมัยเด็กๆเนี่ยคุณแม่พานั่งรถไฟมาแล้วก็ล่องเรือมาตามเขาเรียกคลองมะกอกใต้แล้วก็พาไปกินสาคูนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราระลึกถึงตอนเด็กๆก็ ผมมี มีบุญวาสนามาเป็นเขาเรียกผู้บัญชาการก็ในโอกาสนี้ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ